ครับช่วงนี้มาดูเรื่องของการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2561 ที่เขามีการจัดสัมมนากันเนี่ยนะครับก่อนที่จะมีการพิจารณาแล้วก็บรรจุวาระในวันที่
ค่ะ
8 มิถุนายนนี้ครับสนช.ได้จัด งานสัมมนานะครับที่ว่าด้วยเรื่องของร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2561 โดยร่วมกับสถาบันพระปกเกล้าในการสัมมนาเนี่ยนะครับก็เป็นการพูดถึงการขับเคลื่อนงบประมาณของแผ่นดินการใช้จ่ายของภาครัฐที่เป็นปัจจัยสำคัญในการบริหารงานของรัฐบาลให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ในแต่ละปี ซึ่งการนำวาระบรรจุเข้าที่ประชุมสนช.นั้นก็บอกว่าจะมีขึ้น 8 มิถุนายนนี้เพื่อเป็นตัวกำหนดการใช้งบประมาณของรัฐบาล ในขณะที่นายพิรศักดิ์พอจิตรองประธานสนช.
เราจะขยายตัวร้อยละ 3.5 นะครับ หลายหน่วยงานก็บอก 3 วัน
ก็เป็นผู้เปิดงานสัมมนาก็บอกนะครับว่าร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวจะเข้าสู่ที่ประชุม
ปรับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็เป็นภาพเดียวกับที่เรา ชาติจะไปครอบคลุมประเด็นนโยบายของรัฐบาลอีก
ซึ่งก็จะมีการแปรญัตติ 15 วันมีการตั้งคณะกรรมาธิการพิจารณา 60 วันก็เป็นไปตามเกณฑ์ตามปกติเนี่ยนะครับ
11 ด้านนะครับ รวมถึงประเด็น ปฏิรูปนะครับ อันนี้อาจจะตกได้เหมือนเรา
ในขณะที่ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณคุณสมศักดิ์โชครัตนศิริบอกว่ารองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจ
นั้น
ได้มีการให้นโยบายทางเศรษฐกิจเนื่องจากประเทศไม่สามารถส่งออกได้เหมือนเมื่อก่อนทำให้ต้องมีการปรับแผนงานบริหารที่เน้นการส่งเสริมเศรษฐกิจในประเทศเป็นหลัก และมีการบริหารจัดการหนี้ภาครัฐซึ่งก็จะมีการดำเนินการตามรัฐธรรมนูญและพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐที่กำลังจะออกเป็นกฎหมายบังคับใช้ สำหรับกรอบวงเงินสำหรับงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2561 มีการกำหนดเอาไว้ทั้งสิ้นอยู่ที่ 2.9 ล้านล้านบาทนะครับโดยที่เป็นรายจ่ายประจำ 2.1 ล้านล้านบาทรายจ่ายลงทุน 6.6 แสนล้านบาทและชำระต้นเงินกู้หนี้ 8.7 หมื่นล้านบาทโดยที่มีงบขาดดุลทั้งสิ้น 450,000 ล้านบาทครับ
ขณะเดียวกันนะคะตลาดสมาคมผู้ส่งออกข้าวเป็นห่วงค่ะหลังจากที่ตัวเลขของการส่งออกข้าวลดลงข้าวเก่าหมดสต็อกไง
ฮะ
เป็นห่วงว่าจะส่งไปแอฟริกาเนี่ยมันไม่มีข้าวเก่าส่งไปเพราะฉะนั้น
อ่าฮะ
ต้องหาตลาดใหม่มาทดแทนนะคะล่าสุดคุณชูเกียรติโอภาสวงศ์นายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยเปิดเผยสถานการณ์ข้าวไทยล่าสุดนะคะว่าการส่งออกปีนี้ไม่น่าห่วงค่ะมั่นใจว่าจะสามารถทำได้ตามเป้าก็คือ 9,500,000 ตัน หลังจากรัฐบาลมีการระบายสต็อกข้าวออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็มีข้าวที่ระบายเพื่อการบริโภครอบสุดท้ายจำนวน 1.82 ล้านตันค่ะแต่ทีนี้สิ่งที่ภาคเอกชนเป็นห่วงคืออะไรภาคเอกชนเป็นห่วงการส่งออกในปีหน้าค่ะว่าอาจจะลดลงจากปีนี้เพราะว่าเราไม่มีข้าวเก่าจะส่งไปที่ตลาดแอฟริกา
ฮะ
โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยแต่ละปีแต่ละปีจะมีการนำเข้าข้าวเก่าจากประเทศไทยประมาณ 2 ล้านตัน ซึ่งหมายถึงเราส่งไปแอฟริกาประมาณ 2 ล้านตันนะคะ
ครับ
อาจจะทำให้ตัวเลขการส่งออกข้าวในปีหน้าลดลง ซึ่งภาคเอกชนเองมีการวางแผนหาตลาดในส่วนอื่นเพื่อมาทดแทนแล้ว ก็คือจะเน้นข้าวคุณภาพแล้วก็เป็นข้าวใหม่ทั้งหมด ซึ่งสถานการณ์ราคาข้าวณขณะนี้มีแนวโน้มราคาจะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าตลาดเองยังมีความต้องการข้าวสูงอยู่โดยเฉพาะช่วง 2 เดือนที่ผ่านมา ราคาส่งออกข้าวขาวเฉลี่ยเพิ่มขึ้น 60 เหรียญสหรัฐต่อตัน มาอยู่ที่ตันละ 425 เหรียญสหรัฐค่ะ
มาต่อกันที่โครงการแนวคิดนะครับในการที่จะจัดเป็นโครงการช่วยเหลือรถตู้ที่ต้องการจะเปลี่ยนเป็นไมโครบัสเนี่ยนะครับล่าสุดรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมคุณพิชิตอัครทิตก็บอกนะครับว่ามีการประชุมโครงการศึกษาความปลอดภัยการใช้รถตู้โดยสารประจำทางซึ่งที่ประชุมก็ได้มีการหารือการให้ความช่วยเหลือด้านการเงินกับผู้ประกอบการรถตู้ ที่ปัจจุบันเนี่ยต้องการเปลี่ยนเป็นรถโดยสารประจำทางขนาดเล็กหรือว่าไมโครบัสตามนโยบายของรัฐบาลนะครับโดยมาตรการด้านภาษีกรมการขนส่งทางบกเสนอว่าขณะนี้มีโครงการพี่ช่วยน้องที่รวบรวมเหล่าผู้ประกอบการขนาดใหญ่เข้ามาช่วยโดยจะสามารถนำค่าใช้จ่ายมาหักลดหย่อนภาษีได้ถึง2เท่าซึ่งทางขนส่งจะรับนำเรื่องดังกล่าวไปหารือกับบริษัทผู้ผลิตรถยนต์เพื่อที่จะมาช่วยสนับสนุนผู้ประกอบการรถตู้ในการเปลี่ยนเป็นไมโครบัส สำหรับแนวทางเบื้องต้นเนี่ยนะครับที่ขนส่งจะมีการหารือกับผู้ประกอบการขนาดใหญ่อาจให้ช่วย จ่ายค่าเบี้ยค้ำประกันสินเชื่อของบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสย.ในการซื้อรถให้จะช่วยทำให้ผู้ประกอบการรถตู้เข้าถึงแหล่งเงินทุนในอัตราดอกเบี้ยต่ำหรืออาจให้ช่วยสนับสนุนในรูปแบบของตัวเงินที่จะนำไปซื้อรถไมโครบัสซึ่งผู้ประกอบการขนาดใหญ่นำค่าใช้จ่ายไปลดหย่อนภาษีได้2เท่า รัฐมนตรีช่วยคมนาคมบอกนะครับว่าขณะนี้ภาพของมาตรการช่วยเหลือด้านการเงินกับผู้ประกอบการรถตู้โดยสารปัจจุบันที่ต้องการเปลี่ยนเป็นรถไมโครบัสเนี่ยเริ่มเห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้น ขอเวลาอีกไม่เกิน2สัปดาห์จากนี้จะสรุปภาพรวมได้ทั้งหมดนะครับว่าจะมีมาตรการที่จะนำไปปฏิบัติอย่างจริงจังอย่างไรบ้างรวมทั้งแผนงานและก็กรอบเวลาที่ชัดเจนว่าจะเริ่มดำเนินการปรับเปลี่ยนรถตู้เป็นไมโครบัสในภาพรวมได้เมื่อใดครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าไปติดตามข่าวต่างประเทศโดยเฉพาะเมื่อวานนี้นะคะมีการจัดคอนเสิร์ตขึ้นมาก็คือ
ครับ
One Love Manchester เพื่อที่จะนำรายได้นั้นไปช่วยเหลือเหยื่อเหตุระเบิดคอนเสิร์ตของ Ariana Grande ที่เมืองแมนเชสเตอร์นั่นเองเดี๋ยวติดตามรายละเอียดช่วงหน้าค่ะ